สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับที่เคารพรักทุกท่านครับอเมริกา พาพี่น้องมาพอกันที่เก่าครับ ที่โรงงานรีไซเคิลครับเกาหลีครับเนาะ ครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจที่ รับชมนะครับ อเมริกา จะมาถ่าย อันนั้นท่อ พี วี ซี พี่น้องเบิ่งครับจะมาขายเนาะครับเนาะ ครับ
ครับถ่ายพี่น้องเบิ่งครับเนาะท่อ พี วี ซี ครับอ่า พี วี ซี ก็เป็นสีส้มครับเขามาขายครับของใหม่ๆครับก็รับซื้อเป็นของเก่านะครับเนาะแต่เสียดายครับ <laughs> เอามาบดใหม่ ครับเอามาบดกลับไปส่งโรงงานครับเนาะตะแกรงแล้วก็คนไทยก็มีหน้าที่บด ครับ เพิ่นก็สิสั่งมาบดแต่ละมื้อเพิ่นก็สิสั่งหาบด สีนั้นสีนี้ครับ ครับใหม่ๆครับท่อ เอาไปต่อน้ำบ้านเฮานะครับเนาะ <laughs> ท่อก็สิเป็นท่อพวกอ่า พวกกัน สีเหลืองๆสีส้มก็สิเป็นท่อ อ่าพวก ดับเพลิงอิหยังสินะครับเนาะเป็นท่อไฟอิหยังสิประมาณนี้นะครับ ครับอันนี้เป็นแผ่นอันอันเข้าหลอมน้ำมันก่อสร้างครับนี่ แผ่นพลาสติกครับนี่ครับสีกันทั้งในมันจะมีโฟมครับคันแยกโฟมกันเสียงกันอย่างนะครับเนาะก็มาแยกโฟมแยกอย่างเอาออกครับขัดเอาออกก็ล่มเป่าออกครับ มันผสมกันบ่ได้ครับในท่อครับไม่ไหมครับพี่น้อง ยังเป็นอันห่ออยู่ครับ เอารถยุบลง <laughs> เอามาขาย รับซื้อเป็นของเก่าถูกๆครับนี่ ของใหม่ๆก็ดีครับ เอาไป รีไซเคิลเอาไปบดใหม่ กะไปส่งครับเนาะไปขายตามโรงงาน กับบ่รู้คือกันตะแก่เพิ่น ครับ คนไทยก็มีแต่หน้าที่ อาบด ครับเสียดายครับ <laughs> มีหลายอันหลายใส่หลายอันนะครับนะครับมาขาย ครับพี่น้อง ครับ โรงงานรีไซเคิลครับเป็นกำลังใจครับเนาะแรงงานไทยในเกาหลีครับพี่น้อง <laughs> มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศโรงงานครับ ใหม่ๆครับท่อ แต่มันเป็นท่อสีส้มครับเอาเป็นท่อน้ำท่อหยังก็ดีเป็นท่อแข็งครับพวกนี้แข็งครับ แข็งกว่าท่ออ่าน้ำธรรมดาเฮาครับไปไปบดนี่ธรรมดาเครื่องน้อยบดบ่ได้ครับมันแข็ง ครับเป็นท่อพวกอ่าเขาจะเฮ็ด เห็นตามตามอยู่โรงงานถ้าเป็นสีเหลืองแน่ก็สิเป็นท่อพวกกันดับเพลิงพวกกันนี่นะครับเนาะท่อไฟ ครับแต่ว่า อ่า สิเป็นของเก่า ของใหม่ก็ดี เอาไปตั้งร้านขายเนาะอยู่บ้านเรานะ <laughs> ของใหม่ๆ พวกขอต่อของงออิหยังก็มีแต่ใหม่ๆครับเขาเจ้าเป็นกระสอบกระสอบมันก็สิเป็นของอ่าสต็อกในโรงงานเขาหรือว่าโรงงานเขาเจ๊งคือว่าอิหยังก็บ่รู้นะครับเนาะของเก่านั่นน่ะว่าง่ายๆของก็ไว้โดนบ่ได้ขายเขาก็ เอามาขาย อันนี้ซื้อมาครับบ่แม่นอันนั้นครับ บางบางโรงงานเขาก็เอามาบดไปคืนครับเขามาจ้างบดอันนี้อันนี้ อันนี้เพิ่นซื้อมาครับ บดแล้วมันก็สิ มีออเดอร์ไปส่งคือกันล่ะครับเนาะเขาบ่จักคือกันคนไทยเราก็มีหน้าที่ทำงานครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ครับนี่นะครับลำเลียงไว้นะครับนะก็จัดไว้ เดี๋ยวไปสีอันเข้าไปสีไปบดครับ ก็สิมี เรียกแล้วก็เอารถโฟล์คลิฟต์เข้าไปนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นพวกเศษมันครับนี่ ครับเศษเป็นพวกอ่าเป็นแผ่นครับนี่เป็นแผ่นก็แยกกันครับท่อครับมันเอาใส่กันบ่ได้ครับมันคนละอย่างนะครับเนาะแต่เป็นพลาสติกคือกัน พี วี ซี คือกัน อันนี้เป็นแผ่นใหญ่เขาตัดเป็นเพิ่นตัด เขาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดหยังนี่ล่ะครับเศษมันเขามาขายนะครับนะ มีสีขาวสีอันนี้เป็นพวกนี้ราคาแพงครับเป็นอันนี้ ราคาแพงกว่าท่อ พี วี ซี ครับมันเป็นแผ่นนี่ครับค่ะ เขาก็ลอกผ้ายางออกนะครับเนาะเป็นแผ่นใหญ่ๆเขาสิเคลือบผ้ายางไว้เขาเอาไปตัดเข้าโรงงานประมาณนี้แหละครับเศษมันเขาเอามาขายครับ ก็มาลอกผ้ายางออกผ้ายางมันสิเป็น พี พี ครับมันสิเป็น อ่า คนละอย่างครับกับ พี วี ซี มันเข้ากันบ่ได้ครับ ผมก็บ่ค่อยถนัดปานใด <laughs> พี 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 ครับอัน พี วี ซี ครับ เป็นถุงพลาสติกนี่ครับมันมันเป็นอัน พี พี ครับ มันจะเข้าบ่บ่เข้ากันกับอัน พี วี ซี นะครับ มันเป็นเศษครับเนาะเขาก็เอามาขายก็รับซื้อ อันนี้เป็นพวกนี้ไปบดแล้วราคาแพงครับ สีขาว ก็คือถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะคลิปก่อนๆครับ เป็นหลายคลิป มีคัดแยกครับ กันใสๆกับสีดำครับเป็นกระจกใสๆนี่กะ นี่ครับราคาแพงคือกันครับนี่ เข้าไปเฮ็ดตู้ปลานะครับตามตู้ปลาตู้หยังนี่ล่ะครับ เป็นพลาสติก คือตู้หยังต่างๆนั่นล่ะครับเนาะก็บ่รู้คือกันเขาก็ อ่าเป็นเศษมันเขาเอามาขาย ครับจาก ก็รับซื้อเป็นของเก่าครับ เถ้าแก่เพิ่นซื้อ ก็รับซื้อซุมื้อครับ สิก็เขาก็เอามาลงมากองกองไว้ก็คัดแยก ลอกพลาสติกออก พี พี ก็แยกกันครับ เอาไปขายอีกต่างหากครับ สีใสๆมีหลายสีหลายอย่างครับ เป็นถุงพลาสติกก็เอาใส่กระสอบไว้ครับ ก็มี อ่า เอาไปส่งอีกครับเนาะ ก็จะไปกับขยะแถมเขาเจ้าครับ ครับ ลอกพยางออก เพราะว่าเอาไปบดโลดบ่ได้ครับ มันผสมกันบ่ได้ มัน มันคนละอย่าง ใส่กระสอบไว้ <laughs> สีขาวผ้ายางก็ได้ขายอีกเลยครับ มันเป็น พี พี แล้วก็แยกออกเนาะ เป็นเหล็กเป็นหยังถ้ามี แล้วก็แยก ก็เอาไปขาย คนละอย่างก็บ่รู้คือกันนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องไทยพี่น้องเบิ่งนี่นะครับ แผนกแยก ลอกออกครับ นะครับ มันบดแล้วครับ บดละเอียดแล้วก็เอามาวางไว้นะครับนะ ครับบดละเอียดบดหยังแล้ว ก็มาวางไว้ รอส่งครับ อันนี้ก็รถเพิ่นเอามาขายอีกครับเนาะ เป็นท่อ ท่อ พี วี ซี นะครับ รถก็เอามาขาย รับซื้อ ท่อก็ยังใหม่ๆล่ะครับ เอามาขีบลง <laughs> แล้วก็มาขายของเก่าเนาะ ขายเป็นราคา เป็นราคาเงินของเก่าครับ บ่แม่น แต่ว่าท่อก็ท่อใหม่ๆนั่นครับ เอามาขายก็ดีครับ ซื้อเป็นราคาของเก่า ท่อมีอัน แต่เขาไปรับซื้อมาแต่ไสล่ะครับ มาขายเนาะ คือบ้านเราล่ะครับ ก็ไปหารอซื้อมาขาย รับขายครับรถ ก็ก็เป็นโรงงานรีไซเคิลก็เอามาบดใหม่ครับ ก็ไปส่งโรงงานต่างๆนะครับเนาะ ก็มีออเดอร์ไปส่งก็บ่จักนำเพิ่นคือกันเถ้าแก่เกาหลีเราก็มีหน้าที่ คนไทยมีหน้าที่เฮ็ดงาน มีหน้าที่บด ตามสั่งนะครับ เถ้าแก่มันก็สิสั่งเฮ็ดนั่นนั่นนี่ บดสีนั่นสีนี่นะครับแต่ละมื้อ นะครับนะรถก็มาขายมีแต่ท่อใหม่ๆครับท่อ pvc เอาไปขายบ้านเขา <laughs> แต่เสียดายเอามาบด เขารับซื้อเป็นของเก่าแต่ว่ามันก็ใหม่ๆอยู่ท่อก็ดีเอามาขายแต่เสียดาย ครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่รับชมนะครับเนาะก็เฮ็ดงานนี่ล่ะครับโรงงานผมนี่ล่ะ ก็บ่ฮู้ว่าจะถ่าย อ่าเฮ็ดอัน วิดีโอแบบใดนะครับเนาะก็ ถ่ายโรงงานนี่ล่ะให้เบิ่งครับพี่น้องคันได้ลง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ก็ไปบด ก็คือคลิป ที่ลงแล้วนะครับบดนั่นทั้งในมันนี่ก็ถ่ายทั้งนอกให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่ได้ถ่ายตอนบดบดกับบดอยู่ไหนนะครับมีคลิปลงไปก่อนนะครับบด ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเนาะครับ ทุกท่านที่เคารพรับชมครับขอบคุณมากครับ